กรุณาอย่ามาแต่ง อย่ามาแต่ง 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 อย่ามาแต่งแหลงแตรง กรุณาอย่ามาแต่ง อย่ามาแต่ง อย่ามาแต่งแหลงแต่ง อย่ามาแต่ง อย่ามาแต่ง อย่ามาแต่งแหลงแต่ง
เออ จักให้บ่ให้แหน่ เงินเดือนออกมา ข้อยก็บ่เห็นข้อยได้ไหว้จักบาท
ไปถามมันลูก
เออ ติดหนี้เพิ่นก็ต้องใช้
สิกินแกลบแล้วพอกูมื้อ กินแกลบแล้วนะ
ขยันแค่นั้นนะแม่ สู้ต่อไป ไม่มีใครหาให้เรา เราต้องหาเอง
ไปสิมาหาให้ คนทุกมื้อมีแต่คนลำบาก กูบ่แสดงให้มึงเบิ่งซื่อๆดอก เงินกูบักหลายหนึ่ง เออ ใช้แต่หามื้อตายก็บ่เบิดเงินกูน่ะหลาย เพราะกูได้คู่เดือน <laughs> เออ กูได้รายรับรายจ่ายคู่เดือนว่าซั่นซะ กินฮอดมื้อตายเงินกูน่ะ ค่ะ บ่มีเงินอยู่บ่ได้ค่ะ ปัจจุบันนี่ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าน้ำมันรถ ค่านมลูก ค่ารับค่าส่งลูกไปโรงเรียน ทุกอย่างมีค่าใช้จ่ายหมด กินแต่นี่หามื้อตายก็บ่เบิด เพราะอะไรรู้ไหม เพราะกูหาทุกวัน ใช้ทุกวัน นะ สิกินแกลบแล้วพอกูมื้อ เงินกูบักหลายหนึ่ง เออ ใช้แต่นี่หามื้อตายก็บ่เบิดเงินกูน่ะหลาย สิกินแกลบแล้วพอกูมื้อ